ร้อย วินาที News idea ตอน ยับยั้งเชื้อโรคเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในอากาศ ด้วยโคมไฟ ยู วี ซี แบบติดเพดานจาก Box Bright วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนวัตกรรมโคมไฟที่สามารถตอบโจทย์ในช่วงการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือโคมไฟ ยู วี ซี Disinfection Upper Air จาก Box Bright โคมไฟที่สามารถยับยั้งเชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรียที่อยู่ในอากาศได้ โดยทางบริษัทเบญจจินดาได้เลือกใช้โคมไฟ ยู วี ซี จาก Box Bright เพื่อยับยั้งการทำงานของเชื้อโรคและไวรัสต่างๆ ภายในบริเวณห้องทานอาหาร และในบริเวณฟิตเนสของบริษัท เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริหารและพนักงานทุกคน โคมไฟ ยู วี ซี จาก Box Bright ภายใต้แบรนด์ Philips จึงมั่นใจได้ว่ามีความเสถียรและมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อโรคได้สูง ลำแสงของ ยู วี ซี จะแผ่ออกจากโคมทั้ง สี่ ทิศทาง ในระนาบเดียวกับตัวเครื่อง แสงจะถูกควบคุมด้วยบานเกล็ดและแผ่นสะท้อนแสง เปลี่ยนอากาศที่ปนเปื้อนให้สะอาดปลอดภัย โดยในแต่ละทิศทางจะมีระยะการทำงานไกลถึง สอง เมตรจากตัวโคมไฟ ประสิทธิภาพการยับยั้งเชื้อโรคจะขึ้นอยู่กับความเข้มของรังสี ยู วี ซี ซึ่งจะลดลงเมื่อระยะห่างจากโคมไฟมากขึ้น แนะนำให้ติดตั้งที่ความสูงของเพดานไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เมตร วิธีนี้จะช่วยให้สามารถยับยั้งการทำงานของเชื้อโรคและเชื้อไวรัสในอากาศได้ในปริมาณมาก รองรับการเปิดใช้งานต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน ที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีการปล่อยก๊าซโอโซน ทั้งระหว่างการใช้งานหรือหลังการใช้งาน ตามมาตรฐาน ไอ อี ซี หกสองสี่เจ็ดหนึ่ง สำหรับความปลอดภัยทางแสง โคมไฟ ยู วี ซี จาก Box Bright ถือเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และลดความเสี่ยงการแพร่กระจายของเชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆ เช่นไข้หวัดใหญ่ ปอดบวม วัณโรค อีสุกอีใส หรือโรคมือเท้าปากในเด็ก รวมถึงเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สะสมอยู่ภายในอากาศ โดยไม่มีสารตกค้างใดๆ ทั้งระหว่างการทำงานและหลังการทำงาน ไม่ส่งเสียงรบกวน สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ตลอดทั้งวัน ไม่รบกวนการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ และเรายังสามารถทำงานภายในพื้นที่ได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่โคมไฟกำลังยับยั้งการทำงานของเชื้อโรคและแบคทีเรียในอากาศ ช่วยให้เราสูดอากาศที่บริสุทธิ์ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หากท่านใดสนใจโคมไฟ ยู วี ซี จาก Box Bright โคมไฟที่สามารถยับยั้งเชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรียที่อยู่ในอากาศ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท WAZZADU dot com ได้เลยครับ